จะบอกว่า 2 คันนี้ไม่ใช่ PTS หรือ Paint to Sample นะ 2 คันนี้คือรถที่เข้ามาติดฟิล์มกันรอยแบบที่มีสีในตัวหรือ TPU Color Film นั่นเอง แน่นอนการเก็บงานของเราเนี่ยเก็บเป๊ะ 100% เนียนทุกจุดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ารถคันนี้มีการ wrap เปลี่ยนสีมา เรามีเฉดสีให้เลือกกว่า 1,000 เฉดสีเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ม The Shine นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Porsche 992 2 คันเลย 2 คันนี้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ต้องมีความรู้สึกว่านี่เป็นสีพิเศษแน่ๆเลย จะบอกว่า 2 คันนี้ไม่ใช่ PTS หรือ Paint to Sample นะ 2 คันนี้คือรถที่เข้ามาติดฟิล์มกันรอยแบบที่มีสีในตัวหรือ TPU Color Film นั่นเองนะครับขวามือผมสีเดิมเป็นสี Gentian Blue นะครับลูกค้ามีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยน character รถจากดุดันนะให้ดูหวานแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับเลือกสีฟ้าคล้ายๆกับแซลลี่ที่เป็นนางเอกในเรื่อง Cars แอนิเมชันชื่อดังของ Walt Disney นะฮะคันนี้มีชื่อสีว่า Chameleon Ice Blue เป็นสีฟ้าที่มันจะเหลือบๆนิดนึง เวลาแสงตกกระทบในมุมที่แตกต่างกันสีมันก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นฟ้าอ่อนฟ้าเข้มหรือบางทีก็เฉดไปถึงขาวเลย สวยมากๆสีนี้สีจริงนี่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวรถจริงนะว่ามันสวยจริงๆนะครับรถมันดูแบบ ดูสวยจริงๆนะชอบมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเจ้า TPU Color Film เนี่ยข้อดีของเขาคือความเงาความฉ่ำของเขาเนี่ยมันเหมือนกับสีรถมาจากโรงงานเลยนะครับถ้าไม่มาเพ่งกันจริงๆ ไม่เห็นขอบฟิล์มจริงๆเนี่ยจะไม่รู้เลยว่านี่คือรถที่ติดฟิล์มกันรอยแบบมีสีในตัวนะครับแล้วก็แน่นอนการเก็บงานของเราเนี่ยเก็บเป๊ะ 100% เนียนทุกจุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ารถคันนี้มีการ wrap เปลี่ยนสีมาคันนี้สวยมากๆนะครับเป็นสีอีกสีหนึ่งที่ผมชอบนะแล้วก็รู้สึกว่าลูกค้าเป็นคนที่มี taste มากเลยในการเลือกสีเนี่ยทำให้รถมันดูดีขึ้นอ่ะดูจากที่มันดุดันกลายเป็นหรูหรานะครับแล้วก็สปอร์ตในตัวด้วยสวยมากๆสีนี้นะฮะแล้วก็ด้านซ้ายมือผมถ้าดูจากในกล้องเนี่ยอาจจะมองเหมือนสีดำนะแต่จริงๆเวลาออกแดดเนี่ยสีเขาจะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับชื่อสีคือ Agate Red นะครับเป็นสีเขาเรียกว่าแต่ผมไม่อยากใช้คำว่า red หรือว่าสีแดงเลยเพราะว่ามันมองแล้วมันไม่มีความแดงมันออกเป็นสีเปลือกมังคุดมากกว่าถ้าเป็นแดงก็คงเป็นแดงเข้มแบบ เข้มเปลือกมังคุดไปเลยออกแดดสวยมากๆนะครับคันนี้ก็สีเดิมเป็นสีเทานะสีเดิมก็เป็นสี Volcano Grey นะครับลูกค้าเปลี่ยนอารมณ์เหมือนกันจากสีอ่อนมาเป็นสีเข้มนะครับเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแต่คันนี้เปลี่ยนจากสีเข้มเป็นสีอ่อนนะครับก็เปลี่ยน mood and tone ไปแล้วก็งานติดตั้งของเราแน่นอนฮะการันตีในเรื่องความเนียนแล้วก็ความเนียบของการเก็บงานเพื่อให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ wrap สีมานะครับ ลูกค้าที่มีความรู้สึกว่าเริ่มเบื่อสีรถเดิมและขายมือสองตอนนี้ก็ราคาไม่สู้ดีนักนะครับ TPU Color Film นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะเปลี่ยน mood and tone ของตัวรถอารมณ์เหมือนว่าเราได้รถใหม่มาขับใช้งานไปพลางๆก่อนอย่างน้อยเนี่ยสัก 2-3 ปีแล้วเราค่อยเปลี่ยนรถก็ยังได้นะครับลูกค้าที่สนใจแวะเข้ามาเลือกเฉดสีที่ The Shine Masterpiece ได้นะเรามีเฉดสีให้เลือกกว่า 1,000 เฉดสีเลยนะครับและที่สำคัญ The Shine Masterpiece เราเชี่ยวชาญเรื่องการดูแล Porsche อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ